เดินไปแล้วนั่น เจออะไรเจออะไร ไป เดินไป ดูข้างหลังเขาเหมือนตาเลยอะ <laughs> มีจุดสีดำสองจุด อันนี้เป็นข้างหลังนะทุกคน นี่เป็นข้างหลังนี่ข้างในนู่น หมาพันธุ์เล็ก ควัดไว้ เออทำไมเวลาเขา ฉี่เขาอะไรเขาจะควัดอย่างนี้นะ เราไม่ สันทัดกรณีเท่าไหร่นะ ไป เดิน เดินไป เจออะไรอีก หืม ปล่อยแล้วเหรอ ปล่อยแล้วควัดอย่างนี้เนาะหมา เอออ่ะ ไม่ฉี่บ่อยจังเลยอะ เดิน เดินไปทางไหน ไปโน่นน่ะ เลี้ยวขวาดิ เลี้ยวขวา เปิดไฟเลี้ยว <laughs> เลี้ยวขวา จะไปทำไมทางโน้นไปทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้สัญชัย ทางนี้ มาทางนี้ มาทางสนามเด็กเล่นนี่ เออไป ทางนี้ ไหน ทางนี้ไม่มีหญ้าให้หนูเหยียบไปทางนี้ โอ้ย ตัวเล็กๆแข็งแรงมาก มาทางนี้ ไปทางนี้ เดินไปทางโน้น ไป เดิน เดินไปไหน หือ เดินไวมากตัวเล็กๆ เดินแทบไม่ทัน ดูดิ มาทางนี้จะไปทำไมตรงนู้นบ้านคน มาทางนี้ <laughs> ไปทางนี้ จะไปทำไมทางนี้ ทางนี้มันบ้านคนมาทางนี้ <laughs> ไม่ยอม สัญชัย สัญชัยมาทางนี้ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ตัวเล็กๆแรงเยอะมาก เลี้ยวซ้ายลูก เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายลูก เลี้ยวซ้าย ไปทางโน้น <laughs> หนูจะไปทำไมทางโน้นบ้านคน ไปทางนี้ ไม่ยอม <laughs> ไม่ยอม ไปทางนี้ เออ เออ นี่แหละ ไป ไหน เจออะไร เจออะไร ไหนเจออะไรคะ ฉี่ละ <laughs> ฉี่บ่อยมากเลย เออ ไป หาเอาอีก ไป ทำไมเนาะ ธรรมชาติของสุนัขหรือเปล่าคะที่ เขาทำธุระเสร็จเขาจะต้อง เอาเท้าควัดควัดควัด <laughs> เขาเรียกอะไรอะ เออ เอาเท้าควัดใช่ไหม ไปลูกไป มุมนี้สงสัยจะมีคนฉี่ไว้เยอะ เห็นไหมเขาจะทำอย่างเงี้ยทุกคน เวลาเขาถ่ายเสร็จ เฮ้ย เขาฉี่เสร็จ ไปทางไหน ไปทางนี้ ทางโน้นบ้านคนไม่ไป ถอยหลัง เดิน เดินไปทางโน้น เดินไปทางโน้น อันนี้น้องสัญชัยนะคะทุกคน สัญชัยอายุ 11 ขวบนะคะ ตัวเล็กๆ ไปเดิน เดินต่อ พอดีเป็น สุนัขของเพื่อนนะคะ เราก็ไม่ค่อย พอดีเอาออกมาจูงให้เขา เราก็เพิ่งเห็นนี่แหละนะ เวลาสุนัขฉี่เสร็จทุกรอบเขาจะต้อง เอาขาควัดควัดข้างหลังเนาะ ไปเดิน เดิน เดินไปทางไหนดี เดินไปทางไหนดี ไหนจะเดินไปทางไหนดี เดินไปทางไหน ร้อนแล้วนะ ไลล่าร้อนแล้วนะ ฮะ จะไปทางไหนไลล่าร้อนแล้ว เดินเก่งมาก นี้น่าจะเป็นอือละ น่าจะปวดท้องทุกคน อันนี้จะเป็นในหมู่บ้านนะคะ ในหมู่บ้านกฤษดาแกน แดดร้อนเปรี้ยงเลยตอนนี้ แดดร้อนมาก ทำอะไร เห็นตำลึงอะทุกคนปะ ทำไมหมาตัวเล็กๆนี่ ฉี่เยอะมากเลยอะ หนูตัวเล็กๆเองนะ เจออะไร สัญชัยเจออะไร ไปเดิน เดิน อย่ามุดสิ มุดหาอะไร นี่เวลาเขาถ่ายฉี่เสร็จเขาจะทำงี้นะ ฉี่ก็ไม่เยอะนะทุกคน แต่ทำฉี่บ่อย เป็นอะไรเนาะ หรือว่าเป็นเรื่องปกติของน้องหมา ถอย ถอยกลับ ใส่เกียร์ถอย สัญชัยใส่เกียร์ถอย ถอย เร็ว ไลล่าร้อนแล้ว ถอย จะไปไหน หนูถอย <laughs> ถอย ถอยไม่ไปแล้วข้างในมีแต่บ้านคน ถอย <laughs> มานี่ <laughs> ไม่อยากกลับ ยังไม่พากลับบ้านหรอกไปที่อื่น กลัวได้กลับบ้านทุกคน กลัวได้เข้าบ้าน มา สัญชัยไม่ไป ไม่เข้าบ้านหรอก แต่จะไปทางอื่น กลัวได้เข้าบ้านทุกคน ชอบเที่ยว เดิน เดินเร็วๆ ไม่พาไปหรอกนะ ไม่พากลับบ้านหรอกนะมา ยอมเดิน กลับมาทางนี้ ไหนหน้ามาดิ หน้ามาดิ เดินไปทางนี้ เดินเข้าร่มหน่อย ร้อน เดินทางนี้ ไป เดิน กลัวได้เข้าบ้าน เร็ว เดิน เดินไป ตัวเล็กๆ ตูดด้านหลังยังกับเป็นตาเลยนะ <laughs> นี่ค่ะ ฉี่นิดนึงก็เอาเนาะ นิดนึงก็เอา นิดนึงก็เอา ไหนไปทางไหน ไม่เอา ไม่ไปฉี่ใส่รถเขา มานี่ ไม่ไปฉี่ใส่รถเขา <laughs> มานี่ เห็นรถไม่ได้เลยนะ <laughs> มานี่ ไม่ฉี่ใส่รถเขา มานี่ ไม่ยอม <laughs> สัญชัย มาเร็ว มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ไม่ยอม เห็นรถไม่ได้เลย วันนั้นนะทุกคนเดินไป รถจอดหลายคันนะเขาเลือก BM <laughs> ดึงออกแทบไม่ทัน <laughs> เลือกรถยุโรปด้วย ก่อนจะฉี่ <laughs> อันนี้ <laughs> โอ้โห ไหนเจออะไร เดินเดิน อย่าแวะบ่อย เดินเร็วๆหน่อยสิ อย่าแวะบ่อย ไปเร็ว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  เจออะไรอีก เอาอีก นิดหน่อยก็เอาเนาะ เออฉี่ไม่ออกก็ขอให้ได้หยุด ไป เดิน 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 หาอะไร หืม เจออะไร สัญชัยเจออะไร ฮะ ตาก็แทบจะมองไม่เห็นเลยขนยาว เอาควัดเข้าไป เอาควัดเข้าไป <laughs> ควัดเข้าไป อ่ะควัดเข้าไป เออ ไปเดินต่อเดินต่อ ฉี่ไม่ออกก็จะฉี่เนาะ ฉี่มาตลอดทางเลย ไปเดินต่อ ไหนไปทางไหนดี นะไป ไปเดินต่อไป สัญชัยเดินต่อลูก เดินต่อไป ทำอะไรอ่ะ ฮะ ไปทางไหน ชอบเข้าป่า ไปทางไหนไปทางไหน เดินเร็วๆหน่อย ไปเดินที่สวนดีกว่าปะ ไปเดินที่สวนหนูดีกว่าปะไปเดินที่สวนสุนัขดีกว่า ใช่ปะเร็วไปเดินที่สวนสุนัขดีกว่า ปะ ถอย เดิน ไม่ยอมเดิน ไปเดินที่สวนสุนัขกันดีกว่า ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของหนู ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของหนู ไปเดิน เดินไป จะไปไหน <laughs> โอ้โห กลับที่เดิมอยู่ดี เจออะไรอ่ะ กลับมาที่เดิมเจออะไร ร้อนแล้วนะ ไม่ออกนะทุกคน แต่ขอให้ได้ทำท่า <laughs> เพราะว่าเขาฉี่แล้วไง ฉี่เยอะแล้ว ขอให้ได้ทำท่า ไหน ไป เดิน มาทางนี้ มาทางนี้ จะดื้อนิดนึง <laughs> จะดื้อนิดนึง ไป โอ้ย ไม่ฉี่แล้วก็ทำท่าเนาะ ไม่ฉี่แล้วก็ทำท่า เดินทางนี้ดีกว่า เดินทางนี้ดีกว่า พอยัง กลับบ้านไปกินข้าวดีกว่ามั้ง ไป ไป วิ่งเลย เดินไวมาก เดินไวมาก เดินเร็วมากทุกคน ตัวเล็กๆ เดินเร็วมาก เดินไว เจออะไร ซันชายเจออะไรครับ ฮะ ไป ร้อน ไม่รู้น้องเจออะไร ดมใหญ่เลย เจออะไร ดมใหญ่เลย พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วปะ ร้อน วนไปวนมาเป็นอะไรเนาะ เจออะไรเนาะ ป่ะป่ะร้อน ร้อนแล้วป่ะ ร้อนร้อน